เปิดบัญชีออนไลน์ SCB ที่ AIS ฟรี และวิธีสมัครพร้อมเพย์สำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีบัญชีธนาคาร เอาไว้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ไม่มีบัญชีธนาคารและไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เอาไว้นะครับ ตอนนี้นะครับเราสามารถเปิดบัญชีออนไลน์ได้นะครับกับธนาคารไทยพาณิชย์ที่ AIS ฟรีด้วยนะครับ ขั้นตอนมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูในคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับมีความชัดเจนมากขึ้นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ รอรัฐบาลประกาศแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ให้กับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนในเดือนกันยายน หกเจ็ด นี้นะครับสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับ เราสามารถนะครับเปิดบัญชี SCB ที่ AIS ได้นะครับฟรีด้วยนะครับ วิธีการเปิดก็ง่ายๆนะครับ ให้เราทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเตรียมสิ่งของและอุปกรณ์ที่เราจำเป็นในการเปิดบัญชีออนไลน์ก่อนนะครับ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนเพื่อเอาไว้กรอกข้อมูลนะครับ สอง โทรศัพท์สมาร์ทโฟน จะเป็นระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า iOS ก็ได้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อเอาไว้รับ โอ ที พี นะครับ เมื่อเรามีครบแล้วนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า SCB easy ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ แอปมันก็จะถามว่าคุณเป็นลูกค้า SCB ใช่หรือไม่ ให้เราตอบว่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเราเป็นลูกค้าใหม่นะครับ เลือกยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ที่จุดบริการยืนยันตัวตนอื่นๆนะครับ จากนั้นอ่านขั้นตอนในการยืนยันตัวตนแล้วกดถัดไปนะครับ ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ โดยวางบัตรให้ตรงกรอบนะครับ ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ กรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ อย่างเช่นคำนำหน้าชื่อและนามสกุลให้ถูกต้องนะครับ แล้วกดถัดไปนะครับ เลือกจุดบริการยืนยันตัวตนนะครับ ให้เราเลือก AIS shop นะครับ เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนนะครับ กดถัดไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับ ไปที่ตู้ AIS Smart Kiosk นะครับ ที่ร้าน AIS shop telewiz และ AIS buddy นะครับ ตู้ AIS Smart Kiosk นะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลายคนคงจะเคยได้เห็นกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดปุ่มแสดงตัวตนนะครับ แล้วก็ทำรายการต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จนะครับ อาจจะไม่มีภาพมาประกอบนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าแอดมินเองนะครับ ก็ไปเปิดบัญชีมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้นะครับ เอาเป็นว่าให้เราทำตามขั้นตอนที่ตู้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เมื่อเรายืนยันตัวตนที่ตู้ AIS Smart Kiosk เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากลับมาทำบนแอป SCB Easy อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อทำการเปิดบัญชีให้เสร็จนะครับ กดเริ่มต้นสแกนใบหน้านะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากรอกข้อมูลแฟชชานะครับ การกรอกข้อมูลแฟชชานะครับ ให้เราตอบว่าไม่ใช่อย่างเดียวนะครับ เพราะเราไม่ใช่เป็นคนอเมริกันนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ เลือกบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ออนไลน์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ อย่างเช่น ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด หมายเลขประจำตัวประชาชนให้ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วกดยืนยันนะครับ เปิดบัญชีสำเร็จกดถัดไปนะครับ เพื่อยอมรับเงื่อนไขและยืนยันรหัส โอ ที พี นะครับ ตั้งรหัสพินหกหลักเพื่อเข้าใช้งานแอปครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสพินอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกดดุลนะครับ เปิดบัญชีสำเร็จกดถัดไปนะครับ เพื่อเริ่มต้นการใช้งานแอป SCB Easy ได้เลยนะครับ เมื่อเราเปิดบัญชีออนไลน์ SCB Easy สำเร็จแล้วนะครับ เราสามารถทำธุรกรรมผ่านแอปได้เลยนะครับ อย่างเช่น โอนถอนจ่าย และธุรกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับ รวมไปถึงสมัครพร้อมเพย์เหมือนเราไปเปิดบัญชีที่ธนาคารนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการสมัครพร้อมเพย์นะครับ เพื่อเอาไว้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ง่ายๆนะครับทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ให้เรานะครับเข้าแอป SCB Easy ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกอาสมัครพร้อมเพย์นะครับ กดยอมรับเงื่อนไขต่างๆนะครับ แล้วกดถัดไปนะครับ เลือกบัตรประจำตัวประชาชน หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ต้องการจะสมัครพร้อมเพย์นะครับ แนะนำนะครับให้เราเลือกสมัครพร้อมเพย์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพราะเราจะเอาไว้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เลือกบัญชีที่ต้องการจะผูกพร้อมเพย์นะครับ ในกรณีที่เรามีหลายบัญชีนะครับ แล้วกดผูกบัญชีได้เลยนะครับ สมัครพร้อมเพย์สำเร็จนะครับ เมื่อเราสมัครพร้อมเพย์สำเร็จนะครับ ถ้ามีเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลนะครับ อย่างเช่น เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ที่กำลังจะโอนเป็นเงินสดให้กับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เขาจะโอนเงินมาทางพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนของเรานะครับ แล้วเงินก็จะเข้าบัญชี SCB ที่เราเปิดเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ง่ายๆนะครับ เปิดบัญชีฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Cyber Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆนะครับ ที่มีสาระดีๆ และมีประโยชน์นะครับ จาก Cyber Channel ของเรานะครับ สวัสดีครับ